ก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเกมเก่าทุกคนนะครับวันนี้ก็ มาเล่นเกมครับในเครื่องของ SFC นะครับ Super Famicom นะครับ ก็เป็นเกมที่ หลายๆคนนะฮะก็เคยเล่นกันนะฮะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย อืมต้อง ยี่สิบห้า บวกทุกคนนะฮะเล่นเกมนี้นะครับ แม่ แหมเพลงโคตรเร้าใจเลยนะฮะเกมนี้ ขอปรับเสียงนิดนึงนะครับขอปรับเสียงก่อน โอเคนะฮะ สำหรับเกมนี้นี่ก็ นานนมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบ ลุยด่านนะครับ โอ้ย เพลงที่เราคุ้นเคยนะโอ้โหสมัย เมื่อประมาณผมประมาณสิบขวบนะเกมนี้ โอ้ ยอด สมัยเมื่อสิบปีที่แล้วนี่เกม Super Famicom นี่ชั่วโมงละสามสิบนะครับ mission หนึ่งนะฮะ ไปแล้ว Disco Agent A Malaysia and get out แคนอไปช่วยไอ้ spy ของเรานะครับแล้วก็ออกมา ออกมาแบบยังไงอะช่วยช่วยแล้วก็ออกมานะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ เฮ้ยยิงยิงตัวไหนวะอ๋อนี่ <laughs> ยิงตัวไหนโอ้ยนี่ไง นี่เนี่ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ อะไร อะไรเรา อะไรเรา มาทำไมเรา โอ้ยโอ้โหโดนเต็มเต็มเต็มหน้าหน้าแหกเลยเมื่อกี้ ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อือหือ ยิงมันยังไงดี มันไม่มีกระสุนอ่าโดน อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อือหือ อ๋ออย่า ไม่เล่นกับมึงละอืมยิงยากเหลือเกินนะอยู่ในซอกในซอย โอ้ยกระตุก อะไรวะโอ้เกม Super Famicom ยังกระตุกเลยในคอมเรา นี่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  อันนี้เป็น อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อระเบิด ชื่อระเบิดสังหารโอ้ยชื่อระเบิดสังหารอืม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  อ้าวระเบิดอือหือ นี่แหละ มีอะไรเนี่ยอ๋อมีทรายโอเค นี่ค่อยน่าเล่นหน่อย นี่แน่ อะไรแล้วนี่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เอ้ยแมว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราบินทำไมบินไม่ได้ โอ้ยากจริงครับ เฮ้ยติด โลตัวเอง ไม่ได้เล่นนานแล้วเกมเนี่ยโหผมเพิ่งเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ผมก็เล่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโดนยิงหุ่นจะแตกเลยนะเนี่ย
Red alert.
โอ้โห แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ชนแล้วครับชนแล้วชนแล้วเอ้ย เอ้ยทำไมมัน ลืมปิดอ๋อลืมลืมปิดดวนช็อคครับ แล้วมันก็ทำไมบังคับไปซ้ายไปขวาเอ๊ะ อุ้ยอุ้ยมีกล่องนี้อืมไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหลืมไอ้นี่ อืม ยิงได้ไหมเนี่ย ยิงปากกระบอกแก ได้ไหมเนี่ย ไม่โดนอ่ะ อ่ะ เอาอีกอีกอื้อหือตายแน่นอนครับ อย่างนี้ตายแน่นอนครับ ไม่เหลือ โอ้โห นั่นแน่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แหม่มันทั้งยากเย็นแสนเข็ญนะเอ้ย เอา ปะโถ ผมว่าจอยมันบังคับยากไปนะครับ เดี๋ยวขอเซตจอย เล่นไม่ดีโทษโทษจอยนะเล่น <laughs> เล่นไม่เก่งเองนะโทษจอยแล้วก็นี่เลย นี่เลยอะไรอะไรอะไรแกนี่ อือหืออือหือ เฮ้ยสลับบนบนเป็นล่างสลับล่างเป็นบนนะ เฮ้ยเกือบโดนหนีบ ไม่เอานะ เอ้า <laughs> เอ้าข้างล่างนี่ก็มีครับ ปืนบีปืนอะไรครับบี เอ้ย ปืนอะไรฮะ อือหือ ปืนเด้งอ๋อปืนเด้ง อือหือ อันนี้ก็ต้องใช้ของก่อน อืม ของไม่ค่อย work ไงเนี่ย อุ้ยไม่ใช่นี่ของ work สุด work สุดนี่ทีเดียวดอง ทีเดียวดอง นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอือหือ อะไรเรา โอ้โหโดนหัว ต้องขึ้นไปหาข้างบนนะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะก็รู้สึกว่าจะเจ็บคอนะครับ ปกติเขาจะเป็นหน้าหนาวกันผมเป็นหน้าร้อนเออประหลาด ปืนมันดูท่าทางเบาไงไม่รู้อะท่าทางกระหลงปง <laughs> เออ ดูไอ้ปืนที่ผมใช้ยิ่งดีกว่าเลยนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้มนุษย์ไอ้มนุษย์เมื่อกี้มึงทำกู อืม เมื่อกี้เรายิงยังไงนะยิงนี้เหรอ เอออย่างนี้ก็ได้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ยิงอยู่ดีไอ้มนุษย์ปาระเบิดใส่ข้างหลังอะเมื่อกี้ ฟันเอา ฟันฟันฟันเอา เอา ผมรู้สึกว่าบังคับยากตอนเป็นเด็กนี่เล่นก็ไม่ค่อยไม่ไม่เคยจบอะครับ เอ๊ะข้างบนมีอะไรวะไม่มี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห เอาของไม่ได้ด้วยโอ้โห มันช่างทรมานจิตใจ โอ้ย อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ โอ้โหช็อตแล้วหุ่น โอ้ยมันช่างยากเย็นแสนเข็ญเธอละเกิน ผมว่าเกมสมัยเก่าๆเนี่ยผมว่าจะดูยากกว่าสมัยนี้นะครับสมัยนี้รู้สึกว่า option มันเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้สมัยก่อนนี่ดูเนี่ยครับโอ้โหขนาด ผมมือนี่ไง อ้าวโดนยิงปลายเท้า อืมอืม อืม นี่แน่นี่แน่ อืม อืม ยิงดีกว่า นี่ไงเอเจนต์เรา แต่เดี๋ยวมีของไหมไม่มี Thanks for the rescue ขอบคุณที่ช่วยนะแต่ เอ่อเดี๋ยว อะไรเนี่ยอ๋อไปไอ ให้ออกจากที่นี่นะครับมันบอกว่าให้ไปเดี๋ยวนี้เลยนะให้ไวเลยนะครับ โอ้โอ้ อืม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  อืม เรียบร้อยครับโอ้โห โอเคนะครับสำหรับ mission หนึ่งในเกม Metal War นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าว่าคลิปหน้ายังไงเดี๋ยวผมก็จะอัดลงอีกทีนึงนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ